ไอ้ฉันสีน้ำล่าง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับแจ๊คสตอรี่ตอนประมาณตอนนี้กี่โมงแม่ตี 5ประมาณตี
ตีห้า
5นะทุกคนเกิดเหตุอุบิเหตุขึ้นนิดหน่อยนะฮะ
ตีห้าแปดนาทีแม่ม
ตอนนี้น้ำท่วม ฝนตก
ไปไม่ได้ดอก
ฝนตก แม่ฝนตกกลับก่อน น้ำท่วมสวนที่แจ็คทำงานอยู่อย่างหนักเลยนะทุกคนซุ้มผักขึ้นเกือบถึงเอวนะ ตอนนี้แจ็คยืนอยู่บนถนนเดี๋ยวแจ็คจะให้ดูนะฮะ นี่คือซุ้มผักดูสิ นี่ทุกคนน้ำท่วมขึ้นไปถึงนู่นเลยอ่ะ เกือบเอวอ่ะทุกคนอยู่ในซุ้ม นี่แม่นะฮะ น้ำท่วมขึ้นมาในบนถนนด้วย คือซุ้มที่แจ็คทำงานอยู่มันต่ำกว่าถนนนะทุกคน ดู น้ำท่วมเยอะมากเลย นี่ อันนี้คือสวนตรงข้ามนะทุกคนน้ำท่วมเหมือนกัน
ยังคือมืดไปหมดคือถ่ายรูปบ่ได้
ผักกำลังจะโตแล้วนะฮะเอาแม่ถ่ายเดี๋ยวหนูถือกล้องให้ แล้วเขาจึงได้เฝ้าเขาโฮมฟ้าเหลื่อมฟ้ามาก
ไม่เห็นนั่นเลย
นี่ถ่ายแค่นี้ก็รู้แล้วว่าน้ำท่วม นี่ต้องนั่งอย่างนี้ บอ พุ่นไปถ่ายเก้าอี้ฮะพุ่นตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะฝนตกมาอีกแล้ว อันนี้คือฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะฝนตกมา จะ2 อาทิตย์แล้วนะแม่นะเพิ่งมีหยุดเมื่อวานนี้กับวันนี้นิดนึงแล้วก็เมื่อคืนนี้ลงอีกอย่างหนัก ดูทุกคนตรงนี้เป็นที่อยู่ของลูกชายแจ็คนะที่อยู่ของบักขาวแจ็คก็ว่ามันเห่าทำไม น้ำจะท่วมจมูกมันแล้วนะทุกคน เอายังไง
ถ่ายรูปให้อัน แฟนคลับ ขาวเบิ่งกัน
นี่นะทุกคนเมื่อกี้แจ็คก็เลยลุยน้ำเอาบักขาวขึ้นจากน้ำนะ อุ้ยแจ็คนึกว่ามันเห่าฟานนะทุกคนนี่ไง ไอตัวแสบ ลูกชายแจ็คเกือบน้ำท่วมจมูกแล้ว เข้ามาอยู่ในร่มเร็ว โอ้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 อย่าโดดใส่กูนะมีแต่ขี้โคลน นี่นะทุกคนนี่ ตรงนี้ขนาดสูงแล้วนะ ยังครึ่งล้อจักรยานอยู่เลยฮะ ซุ้มผักลีกำลังงอกนะทุกคนนี่ ดู ถั่วแจ็คกระแตงแจ็คมะเขือแจ็คพริกแจ็คน่าจะไม่ได้กินแล้วทุกคนปีนี้ น้ำท่วมไปหมดเลย ดูจากสภาพเถ้าแก่แจ็คน่าจะเกิดความเสียหายเยอะมากเลยทุกคน ขากะจิมา
ว่าสิไปฟังนะคุณ ไปย่างไป
แต่ว่า ดูทุกคน ฝนก็ยังตกอยู่เลยแล้วไม่มีท่าทีว่าจะหยุดมันหยุดหยุดตกตกอ่ะทุกคน ดูต้นดอกดาวเรืองแจ็คสิ เบิร์ดบักพริกบักเขือคอย
ปีหน้ายังสี่ละท้องแม่เปียกปั๊บได้ขี่บนเลยเสียผ้า
มันเริ่มจะขึ้นนี่คือที่พักนะทุกคนแล้วน้ำก็อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมันจะขึ้นมาแล้ว โอ้ยขาวร้อง
ปีหน้าเป็นสี่ละแต่ว่ามันมีก็ค่อยขวบยังสี่จักเจียไม่ตีอยู่เก่า
ทุกคนตอนนี้ 5:30 ฟ้ากำลังสว่างนะแจ็คจะให้ทุกคนดูต้นพริกต้นมะเขือแจ็คดูสิตรงนู้นน่ะต้นถั่วต้นแตงที่แจ็คปลูกไว้ ตอนนี้แตงโมแม่ก็กำลังจะจมน้ำนะทุกคนอันนี้คือต้นถั่วแม่ คือซุ้มของเท่าแก่แจ็คมีทั้งหมดเกือบ40ซุ้มตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วนะ ดูบักขาว ขาวน้ำท่วมเหรอลูก หิว หิวหิวบอกว่าหิว
มาเรื่อย น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ
ขึ้นมาเรื่อยๆแม่นี่ขึ้นมาแล้ว
มันมาจากที่อื่น
คือน้ำมันไหลมานี่แม่
เรามันอยู่ท้าย
นี่ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคน
เก็บเก็บเก็บตัวขึ้นไปสั่นล้มแล้วลูก อะไรขึ้นเครื่องไปหาไม่สอบออก ของเขาคือกัน
เดี๋ยวยังไงแจ็คจะลงคลิปให้ดูความคืบหน้าต่อไปเรื่อยๆว่าเท่าแก่จะแก้ไขยังไงนะทุกคน
แต่ไม่ของไม่ก็คือแรงเท่า
เท้าอย่าเสียงดังนะลูกเดี๋ยวพ่อข้าให้กินนะลูกนะ
เออ เขาอยู่ในกลางนะ
อุ้ยฟ้า แลบทุกคนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะ
อันนี้มันเป็น ฉันยังว่าเป็น